มาถึงนานยัง
มานานแล้วครับ
เหรอ
ครับ
อยู่ไหนอยู่ด้านหลังเหรอ
อยู่เล้าไก่ครับ
อยู่เฮ้ยยางรั่วเปล่าวะ ดูดิ ดูเหมือนว่ายางจะรั่ว เดี๋ยวแป๊บนึง รั่วไหม ไม่รั่วนะไป <coughs> บรรยากาศยามเย็นๆนะครับโอ้ยามมืดค่ำนะครับณทุ่งนาของผมนะฮะ อ่า อยู่ไฮอยู่หน้านี่แหละครับบ่ได้ไปไสหรอกครับ ผ่านมาอุบลราชธานีแวะมาเที่ยวนะครับพี่น้องเด้อแล่นมาร์คให้ ครับร้านกาแฟร้านอาหารอยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร นะครับที่พักรีสอร์ทล่องแพอยู่อำเภอสิรินธร ผมติดเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับท่านใดเขามารับชมคลิป ก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อ่าผมขอเป็นกำลังใจทุกทุกครอบครัว ทุกทุกทุกท่าน นะครับโอ้ยฝนตก เนี่ยครับบรรยากาศท้องทุ่งนาจอนนี่ยามค่ำคืนนะครับ โอ้ หลายๆคนถามหาเจ้าเงินอุบลมาดูนะฮะ โอ้ถ่ายสวยๆดิโอเล่ ไหนไปไหนเห็น เงินยืนโชว์ดิลูก ถ่ายมุมสวยๆสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพครับเข้ามารับชมแล้วขอให้รวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มด้านหลังตรงนี้จะเป็นคอกควายนะครับและก็ซุ้มไก่ชนของผมนะฮะ นี่ครับเจ้าเงินอุบล อายุสิบเดือนเต็มนะครับ อืมควายงาม มายืนโชว์ดิลูก ยืนโชว์ อ่า นะครับ มีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีแวะมาเที่ยวชมนะครับ ยุ่งหลาย นะครับ ดูกล้ามเนื้อบั้นท้ายครับมาเต็มเลยนะครับ วันที่ห้าที่หกนี้ เจอกันที่สนามประกวดควายงามในรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ ที่อำเภอธวัชบุรีครับจังหวัดร้อยเอ็ดเจอกันครับ เจ้าเงินอุบลเดินทางไป สร้างสีสันนะครับไปร่วมงานอยู่ธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะเจอกันนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี จอนนี่มือปราบกะแวะมาเยี่ยมยามทักทายกันมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะกันนะแวะมาทักทายผมได้ครับอยู่สนามอำเภอธวัชบุรีร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวผมเอาเงินอุบลไปครับ อ่า เงินอุบลนี่เขาเป็นลูกของเงินอุทัยบวกกับแม่หงหยกนะครับ ตอนนี้เขาอายุได้สิบเดือนเต็มเกิดวันที่สามสิบตุลาหกสี่นะครับ ก็เพิ่ง อ่า สิบเดือนก็อีกไม่กี่วัน เฮ้ย อ๋อโผล่มาอีกแล้วนะครับนี่ครับคนนี้ครับเออ คิงดำเอาไม้ให้หน่อยดิ
ถึงบ้านเก่า
เออ
ยังรักพี่อยู่เลยครับมานี่แหละ
อ่านั่ง
ครับพี่
ไปไหนมาไปอยู่ไหนมา
อยู่วรินมาครับ
ตกลงไม่ได้ไปเลยไปไกลเลยอุบลเลยใช่ไหมนั่งด้านนู้นให้เห็นบรรยากาศควายด้านหลังหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไกล คิดถึงพี่ก็เลยอยู่ไม่ไกลพี่ไง
ฮะ
คิดถึงพี่ไปไม่ไกลพี่หรอก
ทำไมอ้วนยังวะ
กินโหกินเยอะ
ฮะ
กินเยอะ
กินเยอะเนาะ
กินเยอะครับพี่
อ่า มาเที่ยวหรือมาอะไรสรุป
อยากจะอยู่กับพี่อีกรอบ
กลับมาอีกรอบโอ้โห
ครับ แก้ตัวอีกรอบ
ฮะ
แก้ตัวอีกรอบนึง
อ่า
เอ่ออะไรที่มันไม่ดีผมก็อยากกลับ
อ่า
ปรับปรุงตัวใหม่อยากมาอยู่กับพี่อีกรอบนึงคิดถึงน้องๆเห็นว่า ตอนนี้พี่ก็ไม่มีใครเนาะก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วผมก็ยังรักพี่อยู่เหมือนเดิมอะ คิดถึงบ้านเก่า
ถึงบ้านเก่าแล้วมั้ย
อยากอยู่กับพี่
ไอ้โต้งไม่อยู่นะเว้ยไอ้โต้ง
ไปไหนล่ะ
โต้งไปทำงานที่อื่นละ
อ๋อ
ก็เหลือแต่โอเล่วินนะ
ครับพี่
ไอ้เจ้าวินนครพนม และโอเล่
<laughs> เป็นไงพี่ตอนนี้สบายดีไหม
เหนื่อย
เหนื่อยพี่นะ
งานเยอะ ใช้สมองเยอะไปหน่อย
งานเยอะด้วย
อ่างานเยอะ เห็นหน้ามึงกูคิดถึงไอ้โต้งเนาะ เออปกติมันก็อยู่แถวนี้แหละพอได้
คิดถึงเหมือนกันแหละ
หยอกได้ฮาได้บ้าๆบอๆไปด้วยกัน
ก็ดูติดตามคลิปพี่ตลอด
เออ เอ๊ะไปอยู่ไหนวะโอเล่วะ
อยู่ไอ้นะครับไปปั้นพุทธรูปอยู่บุญทลิกครับ
อ๋อไปปั้นพระพุทธรูปอยู่อำเภอบุญทลิกเหรอ
ครับไปกับทำงานกับรุ่นพี่เขาเป็นช่างปั้น
อ๋อรุ่นพี่เป็นช่างปั้น
ครับเอาไปเป็นลูกมือ
อ๋อเป็นลูกมือ
ครับเป็นลูกมือเขาครับ
อยู่ที่บุญทลิกเหรอ
บุญทลิกครับ
อ๋อได้โทรติดต่อคุยกันไหม
ก็ไป
เออฝากความห่วงใยไปให้มันด้วยเด้อ
ครับผม
บอกว่าพี่จอนนี่ส่งความห่วงใยความปรารถนาดีไปให้เป็นเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมมันแหละ
ครับ
จริงๆคิงมันงานประจำตรงฟาร์มมัน มัน ไม่รู้มีอะไรบ้าง
อะไรก็ได้พี่
เอางี้ช่วยดูไก่ชนแล้วกัน
ได้
นะลองดูลองดู
มันเป็นทางที่ถนัดอยู่แล้วด้วยพี่ไก่ครับ
นะไก่ชนเดี๋ยวดูแม่พันธุ์ไก่เดี๋ยวเช้าตื่นแต่เช้าช่วยมือน้ำเขา
ครับ
ก็เดินดู
ครับ
มอบหมายเดี๋ยวเอาสมุดจด
ครับพี่
แม่ไก่แต่ละล็อกว่าตัวนี้มันฟักยัง ผสมยังเดี๋ยวไล่ฉีดไคโตซานให้พี่หน่อย
ครับพี่ได้ครับ
เดี๋ยวพี่จะเอาไอ้เก้าล้านไอ้ไอ้ไอ้เอาแสนล้านไอ้ลูกไอ้น้องไอ้แสนกล ผสม
อ๋อฮะ
นะอ่า
ครับพี่
เดี๋ยวมึงลงมานอนข้างล่างนอนฟาร์มไก่เนี่ย
ครับพี่ได้ครับ
อ่าส่วนเรื่องอาหงอาหาร การกินก็ดูตรงครัวนะทำดูความสะอาดเรียบร้อยเหมือนบ้านอีกหลังนะได้
ครับพี่ครับ
ได้ รับโอกาสจากพี่อีกรอบก็ทำให้ดีแล้วพ่อถ้าพ่อกับแม่พี่เรียกใช้อะไรไปช่วยแก
ครับ ครับพี่ ได้ครับพี่
นะเพราะพ่อแกจะดูแลสวนต่างๆ
ครับ
แกจะตัดจงตัดหญ้าขุดนั่นขุดนี่หรือทำนู่นทำนี่เมื่อกี้พี่ขึ้นไปบอกพ่อกับแม่ไปแล้วว่ามีอะไรก็เรียกใช้มัน
ครับพี่ ได้ครับพี่ได้ครับ
นะ แต่เองก็เป็นตัว support เป็นถ้าเป็น เป็นฟุตบอลก็เป็นตัวลิเบโร่อะตัวมิดฟิลด์อะเดินเกมทั่วสนาม
ครับพี่
เข้าใจเนาะ
ครับ
เออเดินเกมทั่วสนาม เพราะโอเล่ต้องช่วยงาน ซื้ออาหารซื้อของไปที่รีสอร์ทที่สิรินธร
ครับ ครับ
นะเองก็อยู่นี่
ได้ครับ
ก็ดูดูแล ดูแล ทางด้านนี้วินไม่วินมันจะดูแลควายดอนเขาจะเป็นดูไก่หนุ่มไก่เลี้ยงชน
ครับ
อ่า กับก็น้องชายนะครับเอ่อคิงดำเคยอ้วนท้วนเห็นเออมันสมบูรณ์ดีมากับกับวันแรกตอนรอบนั้นนะครับเออมันแตกต่างเห็นดีขึ้นก็ดีใจ
ขอบคุณ เอฟซี
รอบนี้ก็ขอกลับมาทำงานอีกก็ให้โอกาสมาอยู่ด้วยกันเนี่ยครับมอบหมายรอบนี้ให้มอบหมายดูแลฟาร์มด้านหลังดูแลซุ้มไก่ ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวดูความสะอาดแต่ละต่อละล็อกด้วยนะ
ครับพี่ได้ครับได้ครับ
นะเดี๋ยวมันมีดอนในโทนไอ้วิน มาช่วยในส่วนนี้
ครับ
นะดูช่วยกัน ปัดกวาดตัดยุงตัดหญ้าช่วยหน่อยยุงมันเยอะถ้าหญ้ามันเยอะมันยุงเยอะนะฝากหน่อยแล้วกัน
ครับพี่ ครับ
อ่าครับพี่น้องครับผ่านผ่านมาทางอุบลราชธานีก็แวะมาเที่ยวนะครับทุ่งนาผมคอกควายผมจะอยู่ด้านหลังร้านกาแฟซุ้มไก่ผมอยู่ด้านหลัง อ่าช่องทางติดต่อสายพันธุ์ผมก็ต้องใส่แอดด้านหน้านะครับผมมีช่องทางเดียวที่ซื้อขายนะครับ อ่าแอด เจ โอ เอ็น เอ็น ไอ อี ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับทักมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมือน้ำไล่ตอบ ไล่ส่งให้นะฮะแต่ช่องทางอื่นผมไม่สามารถลงได้ถ่ายให้ดูก็ไม่ได้เลยเพราะมันบล็อกไปหมดนะฮะ ก็เอา ก็เอาเป็นว่าดูไปดูความเรียบร้อยไหนไปดู
ได้ครับพี่ได้ครับ
ดูห้องนอนไป
ครับ
ปัดกวาด ให้มันเรียบร้อยจัดเก็บให้เรียบร้อย อ่า อืม
อันสอดเรียบร้อยนะพี่นะเสร็จเรียบร้อยเลยใช่ไหม ที่รีสอร์ท
อืมไป ดู ดูความสะอาดดูอะไรเรียบร้อยให้มันเรียบร้อยนะ
ครับครับพี่ครับ
อ่ะว่าไปเลย
ครับ
อ่าครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบสายพันธุ์มือปราบก็แวะมาดู ของผมล่าสุดก็เปรียบติดมัดจำหกแสนหกอยู่ที่อุดรธานี ลูกเพาะนะฮะก็ขอให้มันหมานเด้อนะอังลาส่งข่าวดีมาตลอดนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมไม่มีช่องทางเอาให้พี่น้องดู ล่าสุดผมก็ได้น้องเจ้าแสนกล น้องแท้ๆจากเสียโยโชคดาราฉาย ให้มาตอนนี้ก็กำลังกำลังผสมนะครับ ที่นี่ ทุกเช้าผมตื่นแต่เช้าผมก็จะมาไล่เตะ คัดแข็งอยู่ข้างหลังกับน้องๆเจ็ดโมงก็เอาควายออกคอก สายๆผมก็ทำงานภารกิจต่างๆจนค่ำมืดอย่างนี้แหละครับแต่ละวันสู้กันตัวพี่น้องสู้ไปซ้ำยังมีลมหายใจ ขออย่างเดียวอย่าไปสั่งปัญหาให้ผู้ใดก็เป็นพ่อนะครับจำไปเรื่อยๆน้องหลาเด้อขันสร้างประโยชน์บ่ได้ก็อย่าไปสร้างปัญหาเช่นกันกับไอ้จอนนี่ขันไอ้สั่งประโยชน์ให้ผู้ใดบ่ได้ไอ้จอนนี่ก็บ่เคยสร้างปัญหาให้ไผ ไอ้ก็สู้แพ้ตายคือกันนะกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนเห็นมี ทรัพย์สินเยอะแยะมากมายก็มีตั้งแต่ กู้หนี้ยืมสินมาส่วนใหญ่ทรัพย์สินของผมก็เป็นทรัพย์สินที่มันก่อให้เกิดรายได้บ่ว่าจะเป็นที่ดิน ธุรกิจต่างๆนะครับเนาะ ผมก็บ่ได้ฟุ่มเฟือยหรูหราที่จะไป มีสินค้าที่แบรนด์เนมมาใส่คือเขาเจ้าแต่งตัวจังซี่ล่ะพี่น้องกางเกงตัวนี้ก็ใส่จับโจรจำได้บ่ ผู้ต้อง จับผู้หาขาข่มขืนที่ กุญแจมือบ่ได้ไป นี่ก็ส่งตัวนี้ละผมก็สไตล์นี่ เดี๋ยวสิหากางเกงดีๆมาใส่อยู่หรอกเดี๋ยวจะหากางเกงยีนยีนงามๆมาใส่เพราะมันคือบ้านคือเมืองเขาเนี่ยนะครับ หากางเกงยีนงามๆมาใส่คือบ้านคือเมืองเขาเนี่ยอ่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไอ้จอนนี่และก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดครับผมก็สัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดินนะครับขันผมสร้างประโยชน์ให้แผ่นดินบ่ได้ผมก็สิบ่สร้างปัญหาแผ่นดินกับพ่อขันผมร่ำผมรวยขึ้นผมห่างผมมีขึ้นผมก็จะแบ่งปันให้ครับสิ่งดีๆครับสังคม นะครับช่วงนี้ก็เมื่อยนะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าผ่านมาอุบลราชธานีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอุบลราชธานีเยอะแยะมากมายก็ขอแนะนำไฮแลนด์มาร์คคาเฟ่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบมีทั้งกาแฟร้านอาหารเครื่องดื่ม ที่ถ่ายรูปเช็คอิน แล้วก็ไปต่ออีกสามสิบกิโลที่พักรีสอร์ทริมแม่น้ำมีล่องล่องแพนะครับสนใจก็โทรศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านวันที่ห้าเจอกันที่อำเภอธวัชบุรีผมเอาเจ้าเงินอุบลไปรวมสร้างสีสันในรุ่นไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับเนาะอ่าประกวดควายงามนี่ครับคือเจ้าเงินอุบลจำได้ป่ะครับควายน้อยโตละล้านที่ซื้อมาตอนนั้น อ่าตอนนี้มันใหญ่สิบเดือนแล้วนะครับเนาะรอเบิ่งมันตอนมันปีหนึ่งสิเป็นยังไงปีห้าเดือนสิเป็นยังไงสองปีสี่สิเป็นยังไงตอนเต็มควายรุ่นเขารุ่นฟันน้ำนมรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่สิเป็นยังไงนี่ก็ดีใจกับพี่ชายของเขาเจ้าปีใหม่นะครับของเสียหนองอำเภอตะการนะครับก็ถึงได้แกนแชมป์จากสนามจอสุรินทร์เจ้าปีใหม่นะฮะเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ก็เป็นพี่ชายของเขานะครับพวกนี้แหละครับสายเลือดเดียวกันนะครับเนาะ พอเขาคือเงินอุทัยแม่เขาคือแม่หงยกกล้ามเนื้อดีมาดีครับงามตอนนี้ครับ อ่า ย้อนแสงนะมันมันก็จะย้อนแสงเนาะ อ่า อ่านี่คือเงินอุบล อ่ะครับสุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศที่รับชมคลิปขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกกำลังใจที่ผมมอบให้หลายๆคนทุกโอกาสที่ผมมอบให้ใครหลายๆคนสิ่งดีสิ่งงามการคิดดีการปฏิบัติดี ที่ผมคิดดีทำดีมาโดยตลอดขอกุศลผลบุญที่ผมสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพถือบุญญาบารมีองค์ปู่ย่านาคราชที่ผมนับถือที่ตั้งตระหง่านหน้าทุ่งนาของผมนี้ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ